สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่กับนะครับไฟฉายนะครับอ่า Wurkkos ตัวใหม่นะครับ HD ศูนย์ สาม นะครับก็จะเป็นไฟฉายแบบที่มีคลิปนะครับทุกท่านนะที่นะครับออกมานะครับ พูดกันตรงๆก็จะคล้ายๆกับทางค่าย Olight นะครับนะตัวขนาดตัวเนี่ยพอๆกันเลยนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับแต่ว่าลักษณะฟังก์ชันนะครับแล้วก็แสงเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับตอนแรกผมคิดว่ามันน่าจะตัวใหญ่กว่านี้นะครับนะตัวนี้เนี่ยนะครับมีแสงอะไรบ้างนะครับมีแสงสปอตไลท์นะครับความแรงสูงสุดหกร้อยแปดสิบลูเมนนะครับระยะแสงก็ได้หนึ่งร้อยแปดสิบเมตรนะครับ floodlight นะครับก็สามร้อยยี่สิบลูเมนครับนะก็แสง floodlight เนี่ยก็ไม่ได้ไกลมากนะครับประมาณสักระยะสนามบาสหนึ่งก็พอได้นะครับนะแล้วก็มีแสง RGB นะครับแสงสปอตไลท์กับ floodlight เนี่ยสามารถที่จะเปลี่ยนได้ห้าระดับนะครับก็จะมี Moon Low Medium High Turbo นะครับวัสดุเป็นอลูมิเนียมครับนะอลูมิเนียม น้ำหนักทั้งหมดนี่ สี่สิบเก้า กรัมนะครับ การชาร์จจะเป็น ยู เอส บี ซี นะครับที่หัวตรงนี้นะครับ ยู เอส บี ซี นะครับ ใช้เวลาในการชาร์จ หนึ่งชั่วโมง ยี่สิบ นาทีนะครับ ตัวความจุแบตเตอรี่ผมบอกตามตรงว่ายังไม่ทราบนะครับ ไม่ทราบว่าเท่าไหร่นะครับ เขาไม่ได้ระบุไว้นะครับ แต่เขาจะเขียนไว้ตรงที่กล่องตรงนี้นะครับนะเขาบอกว่า Input เนี่ยกระแสไฟเข้าเนี่ยห้าโวลต์ห้าร้อยมิลลิแอมป์นะครับนะแต่ว่าไม่ได้บอกความจุแบตเตอรี่ เดาว่านะครับก็น่าจะราวๆห้าร้อยมิลลิแอมป์ได้นะครับนะห้าร้อยมิลลิแอมป์ได้นะเพราะว่าคู่แข่งของเขาอย่าง Olight Oclip เนี่ยเขาใช้ความจุแบตเตอรี่ ห้าร้อยแปดสิบมิลลิแอมป์นะครับการกันน้ำ ไอ พี เอ็กซ์ หก ครับแล้วก็การกันกระแทก หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ Impact Resistant นะครับนะการกันกันกระแทกนะครับ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับนะ ประมาณนั้นนะครับเอ่อ เนี่ยครับตัวไฟฉายเนี่ยนะครับจะมีสวิตช์ด้านข้างตรงนี้นะครับตัวนี้จะเป็นสวิตช์ที่เลือกนะครับแสง spot กับแสง flood นะครับส่วนสวิตช์ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับคลิปก็ทำงานตามนี้นะครับแล้วก็มีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะครับนะ ถ้าเปรียบเทียบกับนะครับคู่แข่งของเขานะครับในส่วนของ Olight นะครับนะ Oclip Ultra นะครับนะ เนี่ยครับทุกท่านลักษณะคลิปเนี่ยมันจะหันไปคนละทางนะครับนะของ Wurkkos เนี่ยเวลาเรากางคลิปออกมาเนี่ยนะครับเราจะจับตรงที่หัวไฟฉายนะครับแต่ของ Olight เนี่ยนะครับนะมันจะคนละทางนะครับนะเห็นไหมครับนะคนละทางกันนะครับ ช่อง ยู เอส บี ซี ก็คนละรูปแบบนะครับนะ Olight เนี่ยก็ยอมรับเลยว่านะครับงานเขานี่แบบสวยเลยนะครับนะช่องปิดอะไรพวกนี้ดูทันสมัย แต่ตัวนี้จะเป็นแบบยางนะครับนะประมาณนั้นนะครับ ในส่วนของการปรับแสงนะครับนะในส่วนของการปรับแสงอ่า Wurkkos นะครับ เอช ดี ศูนย์ สาม ก็จะเป็นสวิตช์นะครับเลื่อนขึ้นลงเพื่อเลือกแสง spot กับ flood แต่ Olight จะใช้วิธีการเป็น rotary switch นะครับเป็นสวิตช์หมุนแบบนี้นะครับนะเพื่อเลือกประเภทของแสงนะครับ Olight เขาจะมีนะครับหลอด ยู วี นะครับนะหลอด ยู วี แต่เจ้าตัว Wurkkos ตัวนี้จะไม่มีนะครับแต่ Olight ก็แต่ Wurkkos Wurkkos โทษแต่ว่า แต่ Olight นะครับก็จะไม่มีแสง RGB นะครับนะจะไม่มีแสง RGB นะครับ โอเคนะครับก็จะดีคนละแบบแตกต่างกันไป ในส่วนของแม่เหล็กนะครับทุกท่านจากที่ผมนะครับ สัมผัสนะทดสอบดูความแรงของแม่เหล็กเนี่ยอู้ Olight นี่แม่เหล็กแรงมากนะครับแรงมากนะ ในส่วนของ Wurkkos นะครับนะ เนี่ยครับมันจะค่อนข้างเนี่ยเห็นไหมครับทุกท่านดูนะครับนะ ปึ๊บเนี่ยมันมันไหลลงนะครับนะแต่ว่ามันก็ติดได้นะครับมันติดได้นะครับไม่ใช่ว่ามันติดไม่ได้นะครับก็ถือว่า แม่เหล็กเนี่ยยังไม่สู้นะครับ Olight ดูนะครับนะ ปึ๊บเห็นไหมครับไอ้นี่ไม่ไม่ไหลเลยนะครับนะปึ๊บเนี่ยนะครับ นะ แต่แม่เหล็กของ Wurkkos เนี่ยนะครับเนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับความแรงของแม่เหล็กก็ต่างกันนะครับนะทำนองนั้นนะครับ อ่าโอเคนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ได้มานะครับนะเขาจะให้สายคล้องมาหลายแบบเลยนะครับนะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะครับนะสายคล้องอ่าน่าจะผมก็ยังงงลักษณะการคล้องอยู่นะว่ามันคล้องยังไงนะครับนะแต่ว่าผมไม่ได้สนใจเรื่องสายคล้องเท่าไหร่นะครับการสายชาร์จแบบ ยู เอส บี C to C นะครับแล้วก็คู่มือนะครับเป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่านครับเรามาดูคู่มือกันครับว่าความสว่างตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับนะลักษณะคู่มือเขาก็ออกแบบมาคล้ายๆกันกับ Olight เลยนะครับนะอ่ะเดี๋ยวมาดูความสว่างกันครับ อ่าโอเคครับทุกท่านในส่วนของโหมดความสว่างนะครับโหมด RGB เนี่ยก็เปิดได้สิบชั่วโมงนะครับเทอร์โบหกร้อยแปดสิบลูเมนเปิดได้หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีจริงๆมีการลดระดับแสงนะครับน่าจะลดมาที่ High เปิดจริงๆก็น่าจะราวๆสามสิบวิถึงหนึ่งนาทีนะครับมันก็จะลดระดับแสงลงมา Medium หนึ่งร้อยสิบลูเมนครับสองชั่วโมงสิบนาที Low นะครับยี่สิบลูเมนนะครับเจ็ดชั่วโมงสี่สิบนาทีแล้วก็ Moonlight นะครับนะโหมด Moon ก็สามสิบหกชั่วโมงนะครับในส่วนของแสงฟลัดนะครับสามร้อยยี่สิบลูเมนเปิดได้หนึ่งชั่วโมงสิบนาทีก็ลดระดับเช่นกันนะครับนะ High หนึ่งร้อยห้าสิบลูเมนเปิดได้หนึ่งชั่วโมงยี่สิบนาทีนะครับ Medium เจ็ดสิบห้าลูเมนเปิดได้หนึ่งชั่วโมงห้าสิบนาที Low นะครับสิบห้าลูเมนห้าชั่วโมงสามสิบนะครับแล้วก็ Moonlight นะครับสามสิบห้าชั่วโมงนะครับนะอันนี้ก็คือในส่วนของนะครับ ข้อมูลความสว่างนะครับเดี๋ยวไปดูการใช้งานกันครับทุกท่านว่าตัวนี้ใช้งานยังไงนะครับโอเคครับ ในส่วนของการใช้งานไฟฉายนะครับตัวนี้นะก็สวิตช์เปิดปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับนะแล้วก็สวิตช์ที่จะปรับเปลี่ยนแสงก็จะเป็นสวิตช์ตัวนี้นะครับ อ่ะลองดูนะครับไม่มีโหมดความจำนะครับทุกท่านกดหนึ่งครั้งเปิดนะครับนะกดหนึ่งครั้งปิดนะครับจากสถานะปิดกดแช่ค้างไว้จะได้ moon mode นะครับไม่จำ moon mode นะครับนะ อ่าแต่ Olight มันจะจำได้นะครับนะ อ่าเนี่ยครับเห็นไหมครับมันจะไม่จำนะครับอ่าถ้าจะปรับเปลี่ยนระดับแสงก็กดแช่ค้างไว้เลยครับนะ นะครับ low medium high turbo นะครับประมาณนั้นนะครับ อ่าถ้าเกิดว่านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ low เนาะ medium นะครับถ้าผมต้องการที่จะลัดไป turbo เนี่ยก็ดับเบิลคลิกได้เลยนะครับ นะครับเข้าได้เลยแล้วก็ถ้าอยากจะกลับก็กดหนึ่งครั้งมันก็จะกลับครับประมาณนั้นนะครับนะ ไปดูแสงฟลัดครับทุกท่านก็สไลด์ สวิตช์ด้านข้างตรงนี้ลงไปนะครับอ่าเดี๋ยวดูที่จอนะครับนะ ปุ๊บเห็นไหมครับเปลี่ยนเป็น flood แล้ว flood นี่ก็จะแสงออกติดเหลืองนิดนึงนะครับน่าจะราวๆ ห้าพัน เค นะครับนะ ก็เหมือนเดิมครับนะ low medium high low medium high turbo นะครับประมาณนั้นนะครับแสงฟลัดเท่าที่ผมเปรียบเทียบดูเนี่ยสู้ทาง Olight ไม่ได้ Olight คือแรงกว่านะครับสสู้ไม่ได้ในที่นี้คือความแรงนะครับนะแรงกว่าหน่อยนึงนะครับนะ แต่แสงฟลัดตัวนี้แสงดีนะครับก็คือมันออกติดเหลืองของ Olight มันสีไม่ค่อยสวยนะครับนะโอเคนะครับก็ตัวนี้นะครับ ก็เป็นแสงฟลัดนะครับแสงฟลัดนะผมขอเปลี่ยนกลับนะครับเป็นแสง spot นะครับปุ๊บนะครับอ่าเรียบร้อยนะครับ สักโหมด medium แล้วกันครับนะโอเคนะครับ ในส่วนของโหมดกระพริบนะครับ ตัวนี้คือดีมากๆเลยมันมีนะครับนะก็ กด สาม ครั้งครับนะหนึ่ง สอง สามนะครับก็จะได้ strobe นะครับแรงมากนะครับ พอจะเปลี่ยนไปแล้วอันต่อไปก็ สอง ครั้งครับ เอส โอ เอส นะครับ แล้วก็ จะเป็น beacon นะครับนะโอเคนะครับ ประมาณนั้นนะครับ อ่าโอเค ถ้ากด หนึ่ง ครั้งนะครับก็จะ กลับออกมานะครับนะแสงสว่างล่าสุดที่เราใช้งานนะครับ นั่นก็คือในส่วนของอแสง spot กับ flood นะครับนะ spot กับ flood ก็สามารถที่จะใช้โหมดกระพริบได้เหมือนกันนะครับไม่ได้แตกต่างนะครับ โอเค ในส่วนของโหมด RGB นะครับ ขอโชว์คู่มือก่อนนะครับนี่ครับ RGB เขาจะมีแสงหลายประเภทนะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ประมาณ แปด ประเภทเลยนะครับทุกท่าน การเข้านะครับมาลองดูครับนะ ก็ต้องกด สอง ครั้งจากสถานะปิดนะครับ นี่ครับอ่าตอนนี้ผมอยู่ที่แบบโหมดแสงนิ่งนะครับ มันมันมีความจำอยู่นะครับ ก็คือ เอ่อยังไงก็ตามมันจะเริ่มที่โหมดแสงนิ่งนะครับ แล้วแสงล่าสุดที่ผมใช้คือเป็นแสงสีฟ้านะครับ กดแช่ค้างไว้นะครับเขาจะเปลี่ยนสีได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เราเลือกเลยนะครับ ว่าเราจะชอบสีไหนนะครับนะประมาณนั้นนะครับ กด double click ต่อไปนะครับ อ่าก็จะเป็นนะครับ อ่า strobe นะครับนะเป็น strobe กระพริบนะครับนะเป็นกระพริบนะครับ มันก็จะเป็นสีที่ล่าสุดที่เราใช้นะครับ เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับว่ากดแช่มันจะเปลี่ยนสีได้ไหม อ่าได้ครับ แล้วมันก็จะกระพริบต่อนะครับนะประมาณนั้นนะครับ อ่ากด double click ต่อนะครับ จะเป็นแสงแดงกับแสงน้ำเงินกระพริบนะครับนะอันนี้ชอบเลยนะครับ เหมาะกับงานแบบกู้ภัยตำรวจอะไรพวกนี้นะครับ double click ต่อนะครับ มันจะเป็น full color flowing light ครับนะ ก็ มันก็แสงมันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆครับนะตัวนี้นะครับเป็นลูกเล่นเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับ เปลี่ยนสีไปเรื่อยๆ ค่อยๆ ขึ้นลงขึ้นลงเปลี่ยนใหม่นะครับ ต่อไปนะครับ red green blue นะครับ red โทษ red red blue green flowing light นะครับนะก็จะเป็นแสง หมุนๆแบบนี้ครับนะเปลี่ยนไปแดงเขียวน้ำเงินอะไรพวกนี้นะครับนะไปอีกต่อครับ gradient meteor light นะครับนะก็เหมือนกับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบวิ่งวนอย่างเงี้ยนะครับนะ meteor เนี่ยก็เหมือนกับอะไรนะครับพวก อุกกาบาตดาวตกอะไรพวกนี้นะครับนะประมาณนั้นนะครับนะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะครับต่อไปครับ gradient breathing light นะครับนะก็จะเป็นลักษณะเหมือนหายใจนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีไปด้วยนะครับ อ่าต่อไปครับ double click ต่อนะครับนะ ตัวนี้จะเป็น อู้ผมอาจจะกดไม่ดี gradient single light rotation นะครับนะตัวนี้เป็นแบบสุดท้ายนะครับนะก็คือนะครับเป็นสีแบบก็จริงๆแล้วก็คือเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆแหละแต่เป็นสีเดียวนะครับนะ อ่าปั๊บปั๊บเนี่ยนะครับ วนไปเรื่อยนะครับนะ โอเคนะครับ ถ้ากดหนึ่งครั้งต่อนะครับปุ๊บก็จะกลับอันเดิมครับอันแรกสุดเลยนะครับนะประมาณนั้นนะครับ นี่ก็คือการใช้งานนะครับในส่วนของนะครับ RGB Light นะครับนะ ถ้าจะล็อกไฟฉายนะครับนะสี่ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเนี่ยครับเรียบร้อยนะครับ อ่านะครับ ถ้าจะปลดล็อกก็อาจจากสถานะล็อกนะครับยังคงใช้งานไฟฉายได้ กดนะครับแช่ค้างไว้ก็จะยังเปิดได้อยู่นะครับ ปลดล็อกสี่ครั้งครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เรียบร้อยครับนะ โอเคนะครับ โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่น่าเล่นครับ นะค่อนข้างน่าเล่นมากแล้วก็มีประโยชน์มากนะครับ และแน่นอนว่าถ้าเปรียบเทียบด้านราคาก็น่าจะถูกกว่า Olight เยอะเลยนะครับนะประมาณนั้นนะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการความอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ ต้องการนะครับ ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับตัวนี้นะครับนะ ถ้าจะปรับปรุงอะไรก็ในส่วนของมีโหมดความจำนิดนึงผมว่าก็ดีนะนะครับอย่างน้อยก็จำ low medium high ได้อะไรประมาณนี้ก็จะดีนะครับนะ โอเคนะครับทุกท่าน เดี๋ยวเราไปเดินชมแสงกันครับว่าตัวนี้เป็นยังไงนะครับโอเคครับ สวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ผมก็อยู่ที่สนามบาสนะครับกับ Wurkkos ตัวใหม่นะครับ เอช ดี ศูนย์ สาม นะครับตัวนี้จะเป็นแสง spot นะครับนะแสง spot แสงระดับ low นะครับนะก็ ถือว่าดีนะครับนะแสงค่อนข้างพุ่งและได้ spill ดีด้วยผมมองเห็นโกบาสนะครับแต่ไม่ค่อยชัดนะครับนะก็สามารถพอที่จะเดินนะครับในป่าได้ใช้งานทั่วไประยะใกล้ได้เดี๋ยวไปดู medium กันครับนะนี่ครับ medium โอ้ medium เห็นโกบาสชัดขึ้นหน่อยครับนะแสงก็พุ่งระยะสนามบาสได้เลยนะครับนะ spill แสงค่อนข้างดีนะครับแม้ว่าจะเป็นแสงพุ่งก็ตามนะครับแต่ว่าแสงมันก็คลุมรัศมีได้ค่อนข้างดีไปดูกันที่ตัวบ้านนะครับทุกท่านอ่าเห็นไหมครับ เห็นลางๆนะครับนะระยะ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ เมตรนะครับ ระยะที่ตัวบ้านนะครับกับนะครับสนามบาสจะเท่าๆกันไป high ครับ นี่ครับโหมด high เห็นไหมครับอ่าตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่ว่านะครับแสงเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับเนี่ยครับคุมสนามบาสได้แบบเยอะอยู่นะครับนะ เวลาเทอร์โบเนี่ยเขาจะ drop มาที่ประมาณนี้แหละนะครับเทอร์โบก็ประมาณสักเท่าที่ผมสังเกตนะประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับนะหรือสั้นกว่านั้นน่าจะขึ้นอยู่กับความร้อนเดี๋ยวไปดูเทอร์โบครับนี่ครับ เทอร์โบนะครับโอ้เห็นไหมครับ ประมาณหกร้อยแปดสิบลูเมนนะครับแรงขนาดนี้เลยนะครับเทอร์โบก็ดูแล้วน่าจะได้อย่างที่บอกไปนะครับนะประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับนะหนึ่งนาที คือเทอร์โบเนี่ยมันจะ drop มาที่ high ครับทุกท่าน พอมัน drop มาที่ high แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับ ถ้าเราอยากจะกลับเทอร์โบอีกหนึ่งครั้งเนี่ยเราสามารถ double click ได้เลยนะครับนะมันก็จะขึ้นปุ๊บเลยนะครับไม่ต้องกดหนึ่งครั้งเพื่อกลับโหมดล่าสุดก่อนนะครับเรา double click ต่อได้เลยนะครับนะนี่ครับพื้นที่ตัวบ้านเห็นไหมครับนะแสงถือว่าโอเคเลยนะครับนะ อย่างที่ผมบอกไปนะครับเทอร์โบก็ราวๆสามสิบถึงหนึ่งนาทีนะครับก็จะลดระดับลงแต่บางครั้งก็สั้นกว่านั้นนะครับน่าจะเป็นเพราะ การที่มันมีความร้อนอยู่ก่อนหน้านะครับนะแต่แสงดีมากครับนะถ้าเปรียบเทียบกับ Olight ผมชอบแสงของตัวนี้มากกว่านะครับ ไปดูแสงฟลัดกันนะครับทุกท่านเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนไปเป็นแสงฟลัดนะครับเดี๋ยวขอปิดก่อนนะครับนะ อ่าแป๊บหนึ่งครับ ปุ๊บอ่านี่ครับแสงฟลัดมาแล้วครับอันนี้แสงฟลัดโหมด low นะครับนะแสงเขาจะประมาณสักเท่าที่ดูด้วยตานะครับก็ประมาณสัก ห้าพัน เค นะครับนะโทนสีค่อนข้างดีเลยนะครับ เดี๋ยวไปดู medium ครับอ่า medium ประมาณนี้ครับ อ่าแสงฟลัดเขาไม่ได้แรงมากนะครับนะแต่ว่าก็พอเหมาะกับการใช้งานนะครับไป high กันครับ เนี่ยครับ high นะครับ ก็โอ้แสงสวยเลยครับทุกท่านนะแสงค่อนข้างสวยมากนะครับ สีดีมากนะครับ แต่ก็ระยะการใช้งานจริงเนี่ยผมมองว่าอยู่ที่ราวๆสัก ระยะสนามบาสนะครับสามสิบเมตรอะไรประมาณนี้ถือว่าโอเค ที่ตัวบ้านผมก็มองเห็นนะแต่ว่ามันก็ลางๆนะครับนะลางๆ เดี๋ยวไปดูเทอร์โบกันครับ อ่านี่ครับเทอร์โบเห็นไหมครับจะเห็นที่ตัวบ้านเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่แสงจริงที่มองเห็นด้วยตาเนี่ยระยะด้านหน้าเนี่ยมองเห็นชัดเจนนะครับนะนี่ครับอันนี้สนามบาสเนาะ อ่าส่องใส่คอนกรีตมันก็จะเห็นชัดขึ้นมาหน่อยนะครับนะ สว่างขึ้นนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Olight นะครับแสงของตัวนี้ดีกว่านะครับ Olight มันติดเขียวครับนะทั้งสองหลอดเลยนะครับมันจะติดอมเขียวๆหน่อย นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยแสงถือว่าแบบ เจ๋งมากนะครับเจ๋งมากนะแล้วเชื่อผมราคาไม่แพงนะครับน่าเล่นนะครับ แต่ว่าถ้าจะปรับปรุงอะไรก็คือ แม่เหล็กนะครับแม่เหล็กน่าจะแรงๆเท่า Olight หน่อยแต่จริงๆไม่ได้เป็นปัญหาต่อการใช้งานนะครับแม่เหล็กมันแรงพอแต่ว่า Olight มันแรงกว่านะ ประมาณนั้นนะครับ ช่องชาร์จ ยู เอส บี ซี เนี่ยดีเลยนะครับนะ เอ่อตอนนี้เนี่ยนะครับผมรู้สึกว่าเทอร์โบมันเริ่มแบบ น่าจะค่อยๆลดระดับแสงลงนะครับนะ เริ่มลดระดับแสงลงแต่โดยรวมก็ถือว่านะครับการมองเห็นดีครับนะค่อนข้างดีมากนะครับ Olight เขาจะแรงกว่านะครับเขาประมาณสักเท่าไหร่ห้าร้อยกว่าลูเมนเลยนะแสงฟลัดแต่เจ้าตัวนี้ประมาณสัก สามร้อยกว่านะครับสามร้อยยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับนะ แต่ก็มันเพียงพอต่อการใช้งานครับนะ แต่สปอตไลท์ของตัวนี้ก็จะแรงกว่าของ Olight นะครับ Olight สปอตไลท์เนี่ยสี่ร้อยห้าสิบลูเมนนะครับแต่เจ้าตัวนี้จะปาเข้าไปหกร้อยแปดสิบลูเมนนะครับ นะ โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่ดีครับอเนกประสงค์มากนะครับ ถ้าจะเพิ่มความทนทานอีกนิดก็คือใส่ glass lens กระจกนะครับที่หน้าเลนส์หน่อยก็จะดี นะครับ โอ้ตอนนี้ก็ก็ยังถือว่าสว่างนะครับนะในโหมดเทอร์โบแต่ผมรู้สึกว่ามันเริ่ม drop แล้วแหละนะครับน่าจะ drop ลงมาแล้วนะครับนะ เริ่มแล้วนะครับน่าเนี่ยผมผมคิดว่ามันเริ่ม drop แล้วนะ drop แล้วนะครับ รู้สึกว่าความสว่างมันลดลงแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว จะ เปลี่ยนนะครับกลับไปเทอร์โบของนะครับแสง spot นะครับเห็นไหมครับ คือตอนนี้ผมเปลี่ยนมาเทอร์โบนะของแสง spot รู้สึกมันไม่ค่อยสว่างนะครับ เดี๋ยวจะ double click ใหม่นะครับ ปุ๊บอ่าเห็นไหมครับเวลาเขาอยู่เทอร์โบแล้วเขา drop ลงมาเนี่ยนะครับเขาก็จะนะครับไประดับสามเราสามารถ double click ต่อเพื่อรีดอ่าเพื่อเร่งขึ้นไปที่อ่าเทอร์โบได้เลยนะครับนะนี่ครับลองดูนะครับ ตอนนี้เนี่ยไฟฉายมันมีความร้อนนะครับก็มันก็จะไม่นานนะครับนะก็จะประมาณสักสามสิบวิก็เริ่มลดระดับลงมาค้างอยู่ที่นี่ครับเห็นไหมครับนะก็จะค้างมาที่ประมาณสัก high นะครับแต่ถ้าเทอร์โบครั้งแรกเลยตั้งแต่เครื่องยังไม่ร้อนเนี่ยก็นานอยู่นะครับนะเพราะมันตัวเล็กเนาะนะครับ โดยรวมก็เป็นไฟฉายที่ดีครับนะผมชอบมากๆนะครับแสง spot เขาเนี่ยดีมากแสงฟลัดก็โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับทุกท่านหากสนใจสินค้าก็มุมล่างซ้ายเลยนะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมจะได้มีไฟฉายตัวใหม่ๆมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมครับ วันนี้ก็ คงมีเท่านี้ครับผมขอบคุณที่รับชมและติดตามครับสวัสดีครับ